สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศ อันชุ่มฉ่ำนะคะ ทุกท่านทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลจิกเด็กนะคะ บรรยากาศ หลังจากจบไลฟ์สดแล้วนะคะ โอ้โห ตอนนี้คือ เทกระหน่ำเลยนะคะ อู้ สงสารพลายสอนเลยงานนี้ เดี๋ยวเราต้องหาร้านค้าแล้วนะคะนี่ ต้องหายาแก้แพ้ให้พลายสอนแล้วเพราะว่ารู้สึกฝนตกตาร้านค้าอยู่ไหน ร้านค้าข้างหน้ามีไหม
นี่
อยู่ข้างหน้าบอก เดี๋ยว อะไร
ร้านค้าได้
ร้านค้าบอก
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาร้านค้าก่อนนะทุกท่าน เพราะว่าหายาแก้แพ้ให้พลายสอนก่อน โอ้ตอนไลฟ์สดเมื่อกี้คือยังไม่เทหนักเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ กระหน่ำเลย สนุกนางรำเลยทีนี้นะคะ อ่าพี่ขวัญสู้ๆ อ่าวันนี้พี่ขวัญพี่ใหญ่นะคะ ควานออสควานเล็ก ลมลมด้วยแล้ววันนี้ดีหน่อยที่ไม่มีฟ้านะคะ อ่าเดี๋ยวเราเดิน เดินไปก่อนดีกว่าเนาะ ไปหายาแก้แพ้ให้พี่ขวัญโอ้ให้เป็นพลายสอนก่อนนะคะ ทุกท่าน อ่าตอนนี้แม่ควานก็ เดินล่วงหน้านะคะขบวนมาสักพักแล้ว ก็หลายร้อยเมตรอยู่นะคะยังไม่เจอร้านค้าเลยนะคะฝนก็ยังกระหน่ำ ฝนยังตกแรงอยู่พอดี พี่หนิง เจ้าภาพนะคะก็ขี่มอไซค์ อ่ากับอ่าน่าจะทีมงานเขาเนาะทางเจ้าภาพนะคะบอกว่าร้านค้ายังอยู่อีกไกล จะบอกว่าเดี๋ยวจะไป อ่า ซื้อแล้วก็เอามาให้นะคะ โอ้ต้องขอขอบคุณพี่หนิงเลยนะคะ นี่ ตกหนักจริงนะคะ ทั้งลมด้วย เปียกปอนหมดเลยตอนนี้ต้องหาถุงหิ้วนะคะ ใส่โทรศัพท์ก่อนแล้วก็แวะถ่ายคลิปด้วยนะทุกท่าน <laughs> เดี๋ยวรอพี่หนิงก่อนนะคะตอนนี้รถนำขบวนมาแล้วรถนำขบวนมาแล้ว ช้างนะก็ยังอยู่อีกไกลอยู่หรอกเพราะว่าหางเครื่องเขาก็ยังสนุกอยู่นู่นขบวนช้างอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ นะเดี๋ยวเรารอยาจากพี่หนิงก่อนนะคะให้พลายสอน อ่าตอนนี้ ได้ยาแล้วนะคะได้ยาแล้ว <laughs> ได้ยาแก้แพ้ไปแล้วกี่เม็ด สองเหรอ สองหรือเม็ดหนึ่ง ฮะ โอ้ ดูครับออนออนของเรานะครับไม่ไม่คันไม่สั่นแต่ว่า หด <laughs> โอ้ทำงานอย่าง โน่นธรรมดาที่ไหนแม่บ้านไม่มาก็ยังแบบว่าถ่ายคลิปนะคะธรรมดาไหมนน ช้างไม่ร้อนนะคะ งามออกง่ายๆดอก หน้าพี่ขวัญก็ยังเป๊ะอยู่นะคะทุกท่าน อ่า เมื่อกี้พลายสอนคือมีอาการคันแล้วนะคะถ้าไม่ได้ยางานนี้นี่โอ้โหยิ่งเกาเพราะว่า คันเนาะก็เข้าใจนะเพราะว่าถ้าคันแล้วยิ่งเกามันก็ยิ่งยิ่งมันน่ะ ขอบคุณพี่หนิงอีกครั้งนะคะวันนี้อุตส่าห์วิ่งไปหายามาให้พลายสอน เพราะว่า เราเดินมาสักพักก็ยังไม่เห็นร้านค้านะร้านค้ายังอยู่อีกไกล วันนี้เจ้าภาพก็บอกว่า ภูมิใจมากนะคะประทับใจมาก กับ ทีมงานช้างของเรานะคะ อ่า โอ้ดีใจดีใจ ดีใจมากนะคะวันนี้เป็นแม่นาคนะคะ บอกว่าภูมิใจมากๆจากที่วันนี้อากาศร้อนร้อนร้อนสุดร้อนมากๆเลยนะ กลับมีฝนตกมาชุ่มฉ่ำ เนาะ นี่นะคะนี่เป็นคุณแม่นะคะเป็นยังไงคะวันนี้
ดีใจมากเลย
ได้บุญมากเนาะ ได้บุญมากๆเลยค่ะอากาศ
ค่ะ
ดีใจมากๆอ่ะ
ได้น้องสองเชือกเข้ามาร่วมบุญ
โอ้ย โอ้ สันสู้นะคะสันสู้อยู่ เดี๋ยวเรารอดูว่าเราจะแห่ไปถึงวัดแห่ไปวัดใช่ไหมจ๊ะนี่
วัดวัดแยกข้างหน้านี่แหละค่ะ
วัดแยกข้างหน้านี้
คือเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาแล้วก็จะเดินไปอีกหน่อยก็เข้าวัด
อ๋อ จะเข้าวัดอืมเดี๋ยวแยกข้างหน้านี้ก็จะถึงวัดแล้วนะคะสู้ๆพลายสอนสู้ๆ
โอเค เอารถแห่มาไว้ข้างหน้าเลย ขึ้นหน้าเลย
ฮะ
เดี๋ยวให้รถแห่ขึ้นหน้าค่ะว่าใกล้วัดแล้ว
อ๋อจ้ะ เดี๋ยวให้รถแห่วิ่งข้างหน้า เพราะว่าใกล้วัดแล้วนะคะ
บอกเขาเลยบอกเขาเลย
นี่นะคะ วัดอยู่แยกข้างหน้านี้แล้วนะคะนั่นน่ะ เลี้ยวเข้าไปหน่อยก็จะถึงวัดโอ้โห ไพศาล วัวตัวใหญ่ วัวจะสู้หรือจะถอย อ่าเดี๋ยวเราลองไปเข้าที่วัดกันอีกทีนะคะ อ่าตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วนะคะ โอ้แต่ว่า ยังไม่ถึงวัดนะคะใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ พลายสอนแล้วคันนะคะแต่ว่าหางเครื่องนี่มันมาก มันคนละอย่างนะ พลายสอนนี่เกามันแต่หางเครื่องนี่เต้นมันนะคะเพราะว่าไม่ร้อน โอ้ครับรถเครื่องเสียงก็ต้องคลุมเต็นท์นะคะ อ้าวอาการเป็นยังไงบ้างไม่รู้ครับตอนนี้ได้ยาแล้วแต่ควานออสนะครับกอดอกแล้วตอนนี้ ควานออสได้เริ่มจะสั่นแล้วนะ อ่า น้องทอมมาเจ้า น้องทอมออกฤทธิ์แล้วน้องทอมออกฤทธิ์ <laughs> เพราะว่าควานออสนี่เขาจะเคี้ยวใบกระท่อมนะคะเพราะว่าใบกระท่อมนี่จะสู้แดดแต่ถ้าเจอฝนนี่ โอ้ดูฝั่งโน้นดูฝั่งโน้น อ่าสนุกกันใหญ่เลยนุ่น <laughs> โน่นค่ะ ลงเล่นน้ำแล้ว โอ้โหสนุกสนานเลยทีนี้ไม่ใช่ผู้ชายนะคะเป็น เป็นหางเครื่องหางเครื่องนุ่น ขนาดอากาศไม่ร้อนนะนี่ อากาศไม่ร้อนนะคะแต่ว่าเล่นน้ำกันแล้วนุ่น ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ควานเล็กนะคะ ควานออสก็หนาวเหมือนกันเนี่ยบัดนี้ เพราะว่าปกติใบกระท่อมนี่จะสู้แดดไม่สู้ฝนนะคะ ไปสอนคือได้ยาแล้วก็โอเคนะคะเพราะว่าโรคเขาเนี่ย ถ้าได้ยาแก้แพ้แล้วก็คือแก้ได้ทุกอย่างแล้วครับ ทันไหม หายแล้วบอก <laughs> ฮะ เกือบ <laughs> ดีที่ยามาทันนะคะพลายสอนบอกว่าเกือบไปแล้ว ฮะ สองเม็ด <laughs> ซัดไปสองเม็ดนะครับอยู่ได้เลยเขาบอกว่าเกือบแล้ว ถ้ายามาช้ากว่านี้นี่เกือบแล้ว โอ้อะ เดี๋ยวเราดูนะคะว่าวัดอยู่ไกลขนาดไหนแล้วก็บอกว่าถ้าเลี้ยวตรงนี้แล้วก็คือใกล้วัดแล้วนะคะ เอาเต็มที่เลยครับหางเครื่อง อากาศไม่ร้อนเต็มที่นะครับ งานนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนิงนะคะเจ้าภาพนะคะที่ว่าจ้างเรามาแล้วก็ดูแล วิ่งหาซื้อยาให้พร้อมด้วยนะคะ อยู่ไหนไม่รู้ละ ตอนนี้ฝนเริ่มซาซาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ตำบลจิกแดกอำเภอพนมดงรักนะคะ เออ โอ้ดูอ่ะ ตกแรงไม่แรงดูน้ำไหลนะคะ น้ำท่วมแล้ว <laughs>
สายเอหน่อยสายเอหน่อยครับผม โอ้โหเอวดีมากเลย เดินคือคือ
เออ เออ ตอนนี้คนที่น่าห่วงก็ควานออดแล้วนะคะ ตอนนี้กอดอกแล้ว ปกติจะถอดเสื้อสู้แดดนะ แต่วันนี้ไม่ไหวนะครับ สู้ฝนไม่ไหว โอ้พลายสอนไม่กอดอกได้แต่ควานออดกอดอกขี่ช้าง <laughs> เอายาให้เขากินน้อย เอายาให้เขากินน้อยเลยเอายาให้เขากินน้อย <laughs> อ่าวัดก็น่าจะอยู่ด้านหน้านี้แล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ โอ้โหดูด้านหลังนี่หุ่นนี่พี่ใหญ่นี่หนาหนามากเลยพี่ขวัญจะดูเกือบสูงกว่าแล้ว เพราะว่าพี่ใหญ่จะใส่พรมสูง อันนั้นน่าจะเป็นซุ้มประตูวัดหรือเปล่าเนาะนะ เหมือนดลบันดาลให้พบความสาวเท่า เราไปดูก่อน ว่าใช่ซุ้มประตูวัดหรือเปล่านะคะ
คงสุขแสนแมนได้เพียงผู้เจ้า โอวาสนา น้าพาให้เขาโอ้ยมาสาวเขาโอ้ยเจ้าของโอ้
นี่นะคะ ถึงซุ้มประตูวัดแล้วโอ้ รถ รถสิบล้อของพระสิริมงคลมารอแล้วนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่านทุกคน ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกัน คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ